นี่แหละครับที่ผมบอกว่า ผมจะพามาดูความคันของวัยรุ่นที่นี่ นี่คือการประชดประชันคนในประเทศที่เป็นวัยรุ่นที่ค่อนข้างจะแบบว่า เปรี้ยวหน่อย ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยก็จะมีตามป้ายรถเมล์ อาทิเช่น กู พ่อคนนั้น พ่อคนนี้ พ่อสถาบันนั้น พ่อสถาบันนี้ แต่ที่นี่เขามีไว้สำหรับให้วัยรุ่นที่มือคันๆ ทำอะไรกันแบบมันๆแบบมีสาระ ก็คือเอาบอร์ดมาเลย1บอร์ด20 บอร์ด30 บอร์ด กระหน่ำกันเข้าไป หมายถึงว่า คันนักใช่ไหม ถ้าคันนัก ก็เอาเลย ไอ้หนุ่มเอ้ยอยากจะทำอะไรทำ อัวเอามาให้ลื้อแล้วอ้าวนี่มีลายเซ็นเว้ยมีลายเซ็นนายนั่นนายนี่ จัดกันไป เอาแบบชัดเจนกันไปครับผม ในเมื่อคุณอยากจะมันเราก็ให้คุณมัน ในเมื่อคุณคันมือเราก็ให้คุณคันมือ คุณอยากทำอะไรเชิญเพราะเรามีสถานที่ให้คุณทำแล้วเรามีสถานที่ให้คุณเล่นแล้ว คุณอยากจะเล่นอะไร นี่เป็นรูปเสือครับ แต่สัญลักษณ์ของเขาก็คือจิงโจ้ที่อยู่บนหมวก โดน ถือขวดสเปรย์ ชัดเจนครับ อ้าวในเมื่ออยากพ่นกำแพงเสร็จปุ๊บอยากจะพ่นเคาน์เตอร์บ้านพ่นซะจะงานอาร์ตทาสีแบบนั้นแบบนี้ก็เชิญ หรือเดนมาร์กเนี่ยเป็นเมืองเกาะ ก็ ลูกปูกันไป ปู ปูเข้าใจว่าปู อ่าฮะ นี่แหละครับ ความเป็นเอกเทศของประเทศเดนมาร์กผมว่าเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับจริงๆแล้วในเมื่อคุณคันมือกันน่ะอยากจะเล่นอยากจะทำอะไรให้มันแบบว่าเหาะเหินเดินอากาศอ่ะคุณก็ทำได้ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่า ไม่ใช่ว่ากู พ่อสถานที่นั้นกูพ่อสถานที่นี้ นู่นนี่นั่นผมเชื่อว่ารถคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันครับที่จะมาเป็น อะไรที่แบบว่าเหยื่อล่อเขาเอามาจอดทิ้งไว้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันหมายเหตุ เขาต้องการอะไรดังนั้นผมเชื่อว่านี่โดนไปแล้วหนึ่งที่ไหนนะเนี่ย <laughs> เป็นโดมครับชัดเจนครับผม เนี่ยฮะ เขามีไว้สำหรับให้วัยรุ่นเนี่ย ที่ อยากจะแสดงออกในแง่มุมของอาร์ตหรือศิลปะ ชัดเจนมากผมเคยถ่ายรูปนี้ลงเฟซไปแล้วเมื่อวานนี้นะฮะดูรายละเอียดนะฮะ มีเจมส์ดงเจมส์ดิน บ้านเราอาเซียน ชัดเจนมากทุกซอกทุกมุมเนี่ย เขาทำไว้สำหรับให้วัยรุ่นเนี่ย ที่อยากจะแสดงออก ให้ได้แสดงออกแบบมีศิลปะ ให้ได้แสดงออกแบบอาร์ต ไม่ได้มีแง่ลบคุณอยากพ่นอะไรพ่นขอให้เป็นอาร์ตยกเว้น ถ้าคุณดูคลิปนี้แล้ว คุณรู้หรือเปล่าว่าในคลิปนี้ไม่มีคำหยาบยกเว้นผมเองเป็นคนพูดหยาบเฮ้ยกูเป็นพ่อของสถาบันนี้เฮ้ยกูเป็นพ่อของสถาบันนั้น